สวัสดีครับ พบกับช่อง MOY Channel ครับ เทรดหุ้นง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีให้กดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมวันนี้ครับโควิดรอบ2มาแล้ว ตลาดเปิดมาวันจันทร์ ร่วงไป 80 จุดเลยครับ ระหว่างทางตอนเช้าเริ่มดีดขึ้นมาครับ ก็เลยตั้งส่วนไว้บางตัวครับ ก็หลายไม้อยู่เหมือนกัน แต่พอเย็นมาก็ไม่เหลือครับ ตลาดร่วงมาแรง 80 จุด ลงมาถึง 1,400 แล้วครับ พรุ่งนี้อาจหลุดต่อได้ แต่ถ้า มีจังหวะดีดกลับให้เราออกก็ต้องแก้เกมกันครับ พอร์ตของเราจาก บวก 6% ครับ ตอนนี้ลบไม่เหลือแล้วครับ กำไรหายเรียบไปแล้วครับ ก็ติดทุกตัวครับ PLANB PTG AU ก็ติด KBANK ครับร่วงลงมาติดลบไป 4,000 กว่าเลย BDMS 3,500 SAWAD 2,700 MINT 1,000 กว่าบาทครับ ต้องรอดูครับ ว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสให้ออกไหม ตั้งไว้ครับ KBank SAWAD BDMS MINT ครับ แมทที่ราคาแพงทุกไม้เลยครับ ไม่คิดว่าจะพุ่งลงขนาดนี้ ก็ส่วนไป 110,000 นิดๆครับ รอดูวันพรุ่งนี้ต่อครับว่า จะมีโอกาสให้ตัวไหนออกได้บ้างครับ อาจจะต้อง ปล่อยทำกำไรบ้างครับ ช่วงนี้อันตรายมาก ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยครับ ไว้ช่วยกันลุ้นต่อไปวันพรุ่งนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ